ตอนนี้ก็ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราจะซื้ออะไรดี
15 10แต่ละ20
ก็ไม่มี
กูขอ15ไม่ได้เหรอ
กูก็ได้10 บาทเอง
เออไงก็มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
เอาอะไรดี
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันไหนครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันไหน กระป๋อง20
20 บาท
เอา20อันนี้แล้วกันอ่ะ
เท่าไหร่
แล้วก็
อืม
5 บาทซื้อเป็น
20เอา
เลยแล้วกัน
อืม
นี่นะ10 บาทอันนี้เท่าไหร่
5 บาท
อันนี้เอาไปแล้วตูนนี่
นี่ไง
อะไร
อันนี้15 บาทนะ
อ่ะอันนี้ก็ได้
อันนี้เท่าไหร่นะ
5 บาท
อันนี้
10 บาทสองห่อ10 บาท
ตอนนี้
20 บาท
ก็รอ
อีก5 บาทเหรอ อีกกี่บาท
ให้หมดทั้งหมด25 บาทเอาไหนอ่ะอันนี้อ่ะ
อันนี้ดีกว่า
20อีก5 บาท เหลืออีก 5 บาท
อีก 5 บาทอีก5 บาท เอา
เอาอะไร
อะไรดีอะ
นี่ไหม
เอานี้ไหมล่ะ
เอาดีกว่า
เอาดี
รถ
โอเค
ครบนะคะ
ไป
ครับ25 บาท
ไป
ไป
เที่ยวไปที่เรียบร้อยกราบเวลากลับ นี่จะเป็นขนมแล้วก็ขี้มืออีกนิดหน่อย ก็ได้กินขนมแล้ว
เอาไปหมดแล้ว
ไปกันต่อ
นี่ของเรา